วันนี้เป็นวันมงคลนะครับ เป็นวันพระพิฆเนศจตุรถีครับผม ซึ่งความสำคัญก็คือว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติขององค์พระพิฆเนศครับ ชาวฮินดูผู้ที่ศรัทธาองค์พระพิฆเนศถือว่าเป็นวันที่สำคัญ งานจะจัดตั้งแต่วันที่ 7 กันยายน ถึงวันที่ 17 กันยายน 2567 นะครับผม โดยผู้ที่ศรัทธาและนับถือองค์พระพิฆเนศที่นับถือศาสนาฮินดูนั้น จะทำการบูชาด้วยการปั้นพระพิฆเนศด้วยดิน เพื่อเป็นการบูชาและเฉลิมฉลอง เนื่องในวันคล้ายวันประสูตินะครับผม จะเป็นวันที่ทุกคนจะขอพร เพราะว่ามีความเชื่อว่าท่านเป็นผู้ที่ขจัดความทุกข์ให้ความสำเร็จแก่มนุษย์กับคนที่ศรัทธา จึงทำให้เกิดความศรัทธาในหมู่คนที่นับถือและกราบไหว้องค์พระพิฆเนศเมื่อครบ 10 วันแล้วเราจึงนำรูปปั้นที่เราปั้นองค์พระพิฆเนศนั้นเนี่ยไปลอยน้ำเพื่อให้ท่านกลับสู่เขาไกรลาสตามธรรมเนียมประเพณีโบราณของชาวฮินดูนะครับ ใครที่พบคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านนั้นประสบความสำเร็จอุปสรรคใดๆอย่าได้มีนะครับ แล้วขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกท่านสืบไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ
नमः। ॐ गणेशाय नमः। ॐ गणेशाय नमः।